เข้ามาเลยลูกเข้ามา ครบหรือยังครบหรือยังมันสวยดีสะพานสวย
ถอยไปอีกทางทีมถอยไปอีก หมอถอย
ตายละ
เร็ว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 
เร็ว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  น้ำหนัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหม
เจ็บเจ็บเจ็บหนึ่งพี่หนุ่มเจ็บเจ็บ
เจ็บเหรอดูเด็กด้วยดูเด็กด้วยดูเด็กด้วย
เฮ้ย
ดูเด็ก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  ดูเด็กดูเด็กดูเด็ก ดูเด็กดูเด็กออมสิน ไม่เป็นไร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 
เร็ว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 
ดูเด็กด้วยดูเด็กด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไหม รถพยาบาลเลย ไม่รู้น้ำหนัก
ทำไมมาต้องมันเยอะ
แต่เพื่อนอีกคนนึงเป็นอะไรบ้าง
แล้วเปียกทั้งตัวด้วยนะทำไมคนอื่นเปียกท่อนเดียวกลางเหมือนกันไม่เจ็บค่ะ
ไอ้มันมีรถพยาบาล
เฮ้ยมีเจ็บด้วยมั้ย
ไม่เรามีเสื้อไหม
นู่น
ไม่เดี๋ยวพี่ให้น้องเอาเสื้อ
ราคากันพอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ลูกไหวไหมลูก คนไหน
คุณหมอ